มันจะเปิดแอร์ตอน 18นาฬิกา17นาทีจริงหรือเปล่า อันนี้ 17ละอ่ะเห็นปะคือมันสั่งการเปิดได้เรียบร้อย
วิธีตั้งค่าก็ไม่ยากครับ เข้าไปที่แอป Tuya Smart นะครับ แล้วคราวนี้ก็ไปที่โหมดอัจฉริยะ จากนั้นกดบวกทางด้านมุมขวาบนครับ ก็เลือกเป็นกำหนดการนะ จิ้มเข้าไปเลย ตอนนี้เราจะตั้งเป็นสักประมาณ6โมง17แล้วกัน ตอนนี้6โมง15 อันนี้เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะตั้งวันไหนบ้าง สมมติว่าตั้งทุกวัน อย่างนี้ คราวนี้ก็กดถัดไป เราก็สามารถสั่งการได้เลยครับว่าเราจะให้มันทำอะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้ผมจะทำให้มันเปิดแอร์ ถ้าเป็นปุ่มเขียวๆอย่างนี้แสดงว่ามันเป็นการเปิดแอร์นะครับ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลย สมมติเราจะปรับไปที่ 25 องศา แรงลมเท่าไหร่ แล้วก็เป็นโหมด cool กดบันทึกได้เลยปุ๊บ ตั้งชื่อเปิดแอร์ 18.17 แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสามารถเปิดแอร์ได้จริงหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18นาฬิกา16นาทีนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะเปิดแอร์ตอน 18นาฬิกา17นาทีจริงหรือเปล่า อันนี้ 17ละอ่ะเห็นปะคือมันสั่งการเปิดได้เรียบร้อย แล้วอันนี้มันสามารถสั่งได้ทั้งเปิดหรือปิดหรือว่าทำได้หลายอย่างเลยนะ
ถ้าเราจะสั่งปิดเราแค่กดบวกตรงนี้แล้วเราก็ทำแบบเดิมเลยกำหนดเวลาว่าจะปิดกี่โมง เวลาเราเลือกเนี่ยเราก็แค่กดปุ่มนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดมันเป็นทึบๆอย่างเงี้ยแสดงว่ามันเป็นการปิดแอร์เราก็กด next เลยแล้วคราวนี้เราก็กดบันทึก ตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยมันก็จะเป็นการปิดแอร์ แล้วถ้าเกิดเราอยากตั้งสีช่วงเวลาใช่ไหมเราก็แค่กดบวกแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ4ครั้ง หรือเราจะตั้งตามสภาพอากาศก็ได้ หรือไม่ก็เป็นเวลาเราจะถึงบ้านให้มันเปิดหรือมันปิดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะควบคุมแอร์แบบนี้ได้ เราก็ต้องมีตัว IR Remote ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เราแค่เสียบไว้ที่บ้านแล้วก็ต่อ Wi-Fi ไว้นะ แค่นี้เราก็สามารถสั่งการผ่านนอกบ้านได้เลย เราจะสั่งเปิดปิดแอร์แบบนี้ก็ได้ เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมก็คือมันปิดแอร์ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นการกดเปิดแอร์อีกทีนึง ถ้าใครอยากได้รุ่นเดียวกันกับผมกลัวซื้อที่อื่นไปแล้วตั้งค่าไม่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดร้านที่ผมสั่งไว้ให้นะ จิ้มดูได้เลย